สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ นะคะ วันนี้เราจะมาอยู่ในแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบเจ็ด นะคะ หน้านี้นะคะจะเป็นข้อที่ หก กับข้อที่ เจ็ด นะคะ วันนี้ที่เราจะทำนะคะ ข้อ หก นะคะจะเป็นเกี่ยวกับการอ่านนะคะ อ่านแล้วก็ตอบคำถามนะคะ เขาจะกำหนดนะคะ เห็นไหมคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะ จะเป็นใจความนะคะ ให้เราได้อ่านนะคะ อ่านแล้วนะคะ เราจะมาตอบคำถามกันนะคะ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันเลยนะคะ นักเรียนจดคำแปลไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังนะคะอ้าวอันแรกนะคะ Kru Nook ไฮไลท์ตรงไหนแสดงว่า Kru Nook อ่านตรงนั้นนะคะ It's interesting นะคะ interesting แปลว่า น่าสนใจนะคะ จดลงไปนะคะ It's interesting to watch your face face ตัวนี้นะคะ แปลว่า ใบหน้าค่ะ หรือว่าหน้าของเรานะคะ In a mirror mirror แปลว่ากระจกค่ะ ต่อมานะคะ There is hair on your head. There is hair on your head. There is แปลว่า มีค่ะ Hair แปลว่าอะไรคะ hair แปลว่าผมใช่ไหมคะ มีผม on your head head แปลว่า ศีรษะนะคะ มีผมอยู่บนศีรษะนะคะ ต่อมา You see your nose นะคะ see นะคะ ตัวนี้ที่ Kru Nook ไฮไลท์นะคะ แปลว่า เห็นนะคะ มองเห็น คุณนี่นะคะ จะเห็นอะไรคะ nose จมูก eye ตานะคะ ears หูใช่ไหมคะ mouth ปาก and teeth และฟันนะคะ คุณจะมองเห็นจมูก ตา หู ปาก แล้วก็ฟันนะคะ ต่อมา each part does different things นะคะ ร่างกายเนี่ยนะคะ part เนี่ยนะคะ แต่ละส่วนเนี่ยนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ ต่อมา you see your nose to breathe นะคะ แปลว่าอะไรเรามาดูนะคะ ประโยคนี้ you use your nose to breathe นะคะ use ตัวนี้แปลว่าใช้ค่ะ คุณเนี่ยคะใช้อะไรคะ nose แปลว่า จมูกใช่ไหมคะ ใช้จมูกในการ breathe ตัวนี้แปลว่าหายใจค่ะ แสดงว่าเราใช้จมูกในการหายใจนะคะ ต่อมา your eyes are for looking at things นะคะ your eyes are for looking at things นะคะ เราใช้อะไรคะ eyes แปลว่าตา ใช่ไหมคะ เราจะใช้ตาเนี่ยนะคะ ในการอะไรคะ เพื่ออะไรเอ่ย looking แปลว่า มองเห็นค่ะ นะคะ มองเห็นสิ่งต่างๆนะคะ เราใช้ดวงตาในการมองเห็นนะคะ ต่อมา your ears ear แปลว่าหูถึงหูแล้วนะคะ your ears for listening to the teacher นะคะ your ears are for looking อ่าโทษค่ะ for listening to the teacher listening ตัวนี้แปลว่า ฟังค่ะ เราใช้อะไรคะ ears แปลว่าหู เราใช้หูเพื่อฟังคุณครูใช่ไหมคะ ต่อมา you eat eat ตัวนี้ค่ะสำคัญมาก eat ตัวนี้แปลว่ากินค่ะนะคะ you eat drink drink แปลว่าดื่มนะคะ you eat drink and talk ค่ะ and talk talk ตัวนี้นะคะ แปลว่าคุยค่ะ พูดคุยนะคะ เรากิน เราดื่ม และเราพูดคุยนะคะ with your mouth โดยใช้อะไรคะ mouth โดยใช้ปากนะคะ สรุปก็คือเราใช้ปากเนี่ยนะคะในการกิน ดื่ม แล้วก็พูดคุยนะคะ สุดท้าย you use your teeth to cut and chew food นะคะ เราใช้อะไรคะ teeth แปลว่าฟัน เราใช้ฟันในการอะไรคะ ตัดในการบดเคี้ยวนะคะ นี่นะคะ chew ตัวนี้แปลว่าเคี้ยวนะคะ ในการเคี้ยวอาหารนะคะ สรุปว่านะคะเขากำลังพูดถึงอวัยวะในส่วนต่างๆของเรานะคะบนใบหน้านะคะ สิ่งแรกที่เขาพูดถึงเลยนะคะก็คือผมนะคะ ผมนี่นะคะจะอยู่บนศีรษะของเรานะคะ ต่อมาเราเนี่ยนะคะจะมองเห็น nose นะคะ eye ear mouth and teeth นะคะ เราจะมองเห็นจมูกนะคะ ตา หู ปาก แล้วก็ฟันของเรานะคะ ซึ่งอวัยวะต่างๆเนี่ยคะจะมีความแตกต่างกันนะคะ มาถึงตรงนี้นะคะ เขาบอกว่า เราใช้จมูกนะคะในการหายใจนะคะ ใช้ตาในการมองเห็นนะคะ ใช้หูเพื่อฟังคุณครูนะคะ และเรากินดื่มพูดโดยการใช้ปากนะคะ สุดท้ายเขาบอกว่าเราใช้ฟันเนี่ยนะคะเพื่อบดเคี้ยวอาหารนะคะ แสดงว่าประโยคนี้นะคะทั้งหมดนะคะก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นการใช้อวัยวะนะคะอ่าทีนี้เรามาดูนะคะข้อ หนึ่ง ถึงข้อ ห้า นะคะเขาถามว่าอะไรนะคะ ข้อ หนึ่ง นะคะเขาบอกว่า you eat and drink with your จุดจุดจุดนะคะ you eat เห็นไหมคะ ประโยคนี้คุ้นๆไหมเอ่ย นี่เลยค่ะ มันมาอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ you eat drink นะคะ with with อะไรเอ่ย เรากินใช่ไหมคะ eat แปลว่ากิน drink แปลว่าดื่ม เรากินและดื่มโดย เราใช้อวัยวะส่วนไหนคะ ใช้ปากนะคะ เพราะฉะนั้นใส่คำว่า mouth ลงไปนะคะ อ่า ต่อมาข้อสองนะคะ you breathe with your จุดจุดจุด breathe ตัวนี้แปลว่าอะไรคะ แปลว่า หายใจนะคะ หายใจ เราหายใจโดยใช้อวัยวะส่วนไหนคะ โดยใช้ เห็นไหมคะ nose ก็คือจมูกนะคะ เพราะฉะนั้นเขียนคำว่า nose ลงไปค่ะ นะคะ ต่อมาข้อสามนะคะ you จุดจุดจุด at things with your with your eyes นะคะ เรา จุดจุดจุดสิ่งต่างๆ โดยใช้ตา เราอะไรด้วยตาคะ ตาเป็นอวัยวะที่ใช้ทำหน้าที่ในการมองเห็นนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะนี่ ไปดูบรรทัดนี้นะคะ เห็นไหมคะ You eye are for looking at things นะคะ ใส่คำว่าอะไรเอ่ย ใส่คำว่า look นะคะ นี่นะคะ look แปลว่ามองนะคะ มองเห็น ต่อมาข้อสี่นะคะ you จุดจุด and จุดจุด food with your teeth เห็น keyword คำนี้ไหมคะ teeth ตัวนี้แปลว่าฟัน ฟันเราใช้เพื่อทำอะไรคะนักเรียน ดูบรรทัดนี้นะคะ เราใช้เพื่อทำอะไรเอ่ยฟัน You use teeth to cut and chew นะคะ ใช้เพื่อบดเคี้ยวนะคะ อันแรกใส่คำว่า cut นะคะ แปลว่าตัดนะคะ ก็คือกัดออกนั่นเองนะคะ แล้วก็คำว่า chew นะคะ แปลว่าเคี้ยวนะคะ food with your teeth นะคะ ต่อมาข้อห้า you จุดจุด with your ears ears แปลว่าอะไรคะ ears แปลว่าหู หูนะคะ คุณจุดจุดจุดโดยใช้หู หูเราใช้เพื่อทำอะไรคะ อ่า ใช้เพื่อฟังนะคะ คำว่าฟังอยู่นี่ค่ะ listen นะคะ listen ใส่ลงไปค่ะ แบบนี้นะคะ ก็จะเป็น you listen with your ears นะคะอ่าเช็คคำตอบนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังหนึ่งรอบนะคะ ข้อหนึ่ง you eat and drink with your mouth นะคะ นักเรียนอาจจะอ่านตามด้วยก็ได้นะคะ ต่อมาข้อสอง you breathe with your nose นะคะ ข้อสาม you look at things with your eyes ข้อสี่ you cut and chew food with your teeth ข้อห้า you listen with your ears นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันในข้อที่เจ็ดนะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะ เขาบอกว่า look at the monster monster นะคะ คือตัวนี้นั่นเองนะคะ and write a Description of it นะคะ ให้เราเขียนอธิบายเกี่ยวกับตัว monster ที่เขาให้มานะคะ ทีนี้เรามาเขียนเป็นภาษาไทยก่อนนะคะ ว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยนะคะมีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆลองตอบไปพร้อมคุณครูนะคะอ่ะเราจะเห็นว่า monster มีสีอะไรคะนักเรียน monster มีสีเขียวใช่ไหมคะเอาเราเขียนค่ะ สีเขียวเขียนไว้ข้างๆนะคะ ทุกคนต้องเขียนนะนะคะ ต่อมาข้อสองเราเห็นว่าตาของ monster มีกี่ดวงคะ ตามีแค่หนึ่งดวงนะคะ ตาหนึ่งดวง ต่อมาข้อสามค่ะ เราเห็นอะไรเอ่ย หูค่ะ หูเขามีทั้งหมดสี่ใช่ไหมคะ มีหูสี่ต่อมา มีอะไรอีกคะที่เราเห็น แขนนะคะ Kru Nook เห็นแขนของเขามีสองแขนนะคะ แขนสองต่อมา เห็นขาค่ะนักเรียนดูขาเขาสิคะ ขาเขามีกี่ขาเอ่ย มีสามนะคะ ขามีสามต่อมา มีอะไรอีกคะ นิ้วเท้าค่ะนักเรียนลองนับสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีทั้งหมดเก้านิ้วนะคะ เป็นภาษาไทยก่อนนะ อ่า เก้านิ้วนะคะ นิ้วเท้านะ อ้าว ทีนี้เรามาดูค่ะว่าเขาให้อะไรเรามาบ้าง เขาบอกว่า This is a monster. The monster has got จุดจุดจุดนะคะ This is monster แปลว่านี่คือ monster นะคะ The monster has got has got ตัวนี้แปลว่ามีค่ะ monster มี มีอะไรบ้างเรามาเขียนอย่างแรกที่เราเห็นนะคะ ที่คุณครูบอกเมื่อกี้นี้นะคะ อันดับแรกเลยคือตัวนะคะ ตัวเขามีสีเขียวนะคะ สีเขียวภาษาอังกฤษคือคำว่า green นะคะ ร่างกายภาษาอังกฤษคือคำว่า body อะไรคะ body นะคะ เพราะฉะนั้นเขียนว่า green body นะคะ has got green body เขียนตามคุณครูเลยนะคะจบแล้วหนึ่งประโยค ต่อมาเราจะบอกว่าเขามีตาหนึ่งดวงนะคะ monster เนี่ยนะคะ ถ้าเทียบง่ายๆคือมันไม่ใช่คนแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจัดว่ามันเหมือนมันเป็นสัตว์นะคะ เราจะแทนคำว่า monster นี้นะคะ ว่าคำว่า it ค่ะ it แปลว่ามันนะคะอ่าเพราะฉะนั้นเราจะเอาประธานขึ้นก่อนคือคำว่า it นะคะ it นะคะ has ค่ะ มีค่ะ got ต่อมาคือคำนี้นะคะ ตานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเขียนกันนะคะว่าเขามีตาหนึ่งดวง it has got หนึ่งภาษาอังกฤษคือ one นะคะ one eyes ไม่มี s นะคะ ตาดวงเดียวนะ ต่อมา บอกต่ออีกค่ะว่ามีหูใช่ไหมคะสี่หู เพราะฉะนั้นเขียนเหมือนเดิมเลยนะคะ It has got ค่ะ ประโยคหลักเลยนะ มันมีค่ะ It has got เอาตัวเลขขึ้นก่อนนะคะ มีหูสี่ใช่ไหมคะสี่ข้าง เพราะฉะนั้นสี่ภาษาอังกฤษคือคำว่า four F O U R four ears ค่ะ นะคะคำนามจะอยู่หลังสุดนะคะ ตัวเลขจะขึ้นก่อนนะ เติม s ด้วยนะคะ เพราะมากกว่า หนึ่ง ต่อมาค่ะ เหมือนเดิม เอาประโยคนี้ขึ้นก่อนคือ it has got มันมีอะไรอีกคะ It has got ค่ะ หูไปแล้วนะคะ ต่อมาแขนค่ะ It has got two ค่ะ สองภาษาอังกฤษ two hands ต่อมาค่ะ เหมือนเดิม เอาประโยคนี้ขึ้นก่อนค่ะ It has got มีอะไรอีกคะ ต่อมาเป็นขานะคะ ขาสามขาสามภาษาอังกฤษคือคำว่า three leg ค่ะ leg แปลว่าขานะคะ เติม s ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ is สุดท้ายแล้ว มีนิ้วเท้าใช่ไหมคะ It has got ค่ะ nine นะคะเก้า toes เติม s เพราะมากกว่า หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้นะคะจะได้ว่า this is a monster นี่คือ monster นะคะ The monster has got green body monster ตัวนี้มีสีเขียวนะคะ It has got one eye มีตาหนึ่งดวง It has got four ears มีขามีหูทั้งหมดสี่ข้างนะคะ It has got two hands มีมือสองมือนะคะ It has got three legs มีขาสามขา และสุดท้ายค่ะ It has got nine toes มีนิ้วเท้า เก้า นิ้วนะคะอ่านักเรียนสำรวจนะคะว่าเขียนครบทุกข้อไหมนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ